ไม่ใช่
อืมไม่ใช่
อ่าคนละสี
ลงไปสีผมเองเลยครู
อ๋อใช่แล้ว
งวดนี้งดเป็นครู เลยน้องงวดนี้งดเป็นครูเลยนะ ครูรอบนี้งดเป็นครู ไม่ได้โกหกพวกผมว่าจะไปอยู่แต่เฮียมันนัดเลื่อนเองกับพี่บอต่อยนะ
อืมครับ
แต่ลงโทษเจอกับเฮีย งวดนี้ครูสงสัยงดเป็นคุณครู วันนี้เป็นหมอซะก่อนตายกูงานห้าแล้ว ครับครูเดี๋ยวบอกให้ครับครู
อืม
โอ้มันลงบัญชีเจออีกแล้วทำไมไม่ลงบัญชีเฮียมั้ง ลงเป็นบัญชีโจ้นะลงเป็นบัญชีโจ้นะบัญชีเฮีย
อ่าบรรยากาศเอ่อพ่อปู่นะครับบรรยากาศ
เราบอกให้ครับเออเดี๋ยวบอกให้ครับครูนะครับ
หน้าลานพ่อปู่ สด
กูซองหนึ่งมึงซองหนึ่ง มันก็ได้ทวนคำสั่งมันก็ได้ทวนครับ ครับเจ้านาย อ่ามึงซองหนึ่งกูซองหนึ่ง
มันโดนมิกรวบไปสองนะ
ๆอืม
ซึ่งอยู่นอกซึ่งอยู่นอกเหรอ
เกลือไก่บ่เพิ่น อืม เอาเอา
โจอาหารไปให้แล้วก็จะไปเคลียร์นะครับ
เอา
เห็นไหมเห็นไหม
อืม
เรียบร้อยไปสองครับ
เป็นเป็นเพ่ออะไรใจ
มิกกี้
อุ้ย มิกกี้จอมเดือดโอ้โห
<laughs> มิกกี้สนมิกกี้สน จอมสน
มิกกี้จอมซนนะครับสังหารไปสองนะครับตอนนี้
ออกมา ถึงเก้าขึ้น
ตอนนี้โจ้เข้าไปเคลียร์สถานการณ์อยู่
โจเข้าไปเคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
อืม
รอบไฟ
โจ้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ อืม
เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนเย็น เอ้าไม่เห็นหรอ
ไก่สองตัวผมนะ
อืม
บ่เป็นอย่าง
แล้วมันตื่นแล้วบ่
นอนซื้อบ่
อืม
ช็อกวะช็อกวะ
อย่างนี้ช็อก
สงสัยช็อกนะ
สองตัวมันกลางวันนี่ใส่ช็อกเฉยๆนะตื่นแล้ว
ครับ
ช็อกเหรอโจ้มันช็อกเหรอ ช็อกช็อกโอ้โห ช็อกมันช็อก
มันเป็นลมมันตกใจมันตื่นเต้น เจอนิกกี้กับเพื่อนนะครับอ่า
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วนะครับ โอ้เข้าใจผิดนะครับ
ฟื้นแล้วนะครับผมอ๋
ปักปั๊มให้นิกอยู่
นิกกับเพื่อนปะ
อฟื้นแล้วนะครับอืม
ปักปั๊มนิกเสียได้นะครับ
อืมอืม
นิกกับเพื่อนลูกสาว
โจเข้าไปเกลือไปเกลือไก่
เดี๋ยวหิวนอก
ไม่มีนะโจ้
ไม่มี กลับไปนี้
มันตลกเฉยๆ
สลบนะมันสลบแล้ว
สลบเฉยๆ
ไม่ได้ตาย
อ๋อ
ไก่ไม่ได้ตาย
เป็นไงสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ไก่มันแกล้งตาย
นะ
เราในลุงบอกว่าไก่แกล้งตาย
นะ
แค่ว่าไก่
มัน
ไก่แกล้ง
ตาย
ตกใจ
ตายนะครับ
อ
นะครับผม ตกืใจได้
ยังครบทุก
ม
ความดันขึ้นเป็นลม
ตัวยังครบยังครบ
ลุงบอกว่า
ยังครบ
ยังครบนะครับ
เอาออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
เอาแล้วลอยออกมาแล้ว
ลอยออกมาแล้วเหมือนอิสระแล้ว
หนีเลย
หนีเลยวิ่งหนีเลย
นิกกี้นะครับ ไปกับเพื่อนๆกับเพื่อนนะครับตอนกลางวันก็นึกว่าไก่ไม่แง้งไปแล้วนะ
นี่แหละเขาเรียกถูกดาว
อืม
ที่ไหนได้ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
สองตัวนะครับผมคิดว่าไก่ สลบไปแล้ว นึกว่านิกกี้จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอ สรุปแล้วไก่ก็ไม่เป็นอะไรครับก็อยู่ครบนะครับปกติขอขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ